หากพูดถึงนักแสดงแอคชั่นสุดระห่ำจอมบู๊เล่นจริงเจ็บจริง ที่ทำการแสดงฉากผาดโผนด้วยตัวเองในภาพยนตร์มามากกว่า สี่สิบ เรื่อง คงเป็นใครไปไม่ได้นอกจากเจ้าพ่อหนังแอคชั่นอย่างเจสัน สเตแธมที่โลดแล่นอยู่ในวงการภาพยนตร์มามากกว่า ยี่สิบ ปี ด้วยการแสดงและคาแรคเตอร์อันเป็นเอกลักษณ์ ก็ทำให้ชายคนนี้มีบทบู๊อยู่ในหนังทุกๆเรื่อง ซึ่งภาพยนตร์แต่ละเรื่องที่ใช้พลังความสามารถของเขานั้น ก็ต้องบอกเลยว่าทำรายได้ถล่มทลายไปมากมาย Major Top Chart ดำเนินรายการโดยผมจูเดอร์ไมในคลิปนี้ครับ ผมเลยอยากจะพาเพื่อนๆไปชม สิบ ภาพยนตร์ของเจสัน สเตแธมที่ทำเงินสูงที่สุดตลอดกาลไปดูกันครับว่าจะมีเรื่องอะไรกันบ้าง คำเตือน คลิปนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาของภาพยนตร์ที่ถูกนำมาจัดอันดับในครั้งนี้นะครับ
Put your hands up. Can I testify? Go on, give me your witness if you ride or die.
อันดับที่ สิบ Mechanic Resurrection เรื่องราวของนักฆ่า อาร์เธอร์ บิชอป ที่รับบทโดยเจสัน สเตแธมครับ หลังจากที่จบภาคแรกไปในปี สองพันสิบเอ็ด ในภาคนี้ บิชอปก็ได้หลบหน้าลาวงการมาใช้ชีวิตอย่างสงบอยู่ในประเทศไทย แต่ด้วยฝีมือการฆ่าที่ถือว่ายืนหนึ่งอยู่ในวงการ บิชอปจึงเป็นที่ต้องการของแก๊งมาเฟีย ในการที่จะใช้เป็นเครื่องมือกำจัดศัตรูให้กับพวกมันนั่นเอง ทำให้บิชอปต้องหวนกลับคืนมาในวงการอีกครั้งเพื่อทำการฆ่าเสมือนว่าเกิดอุบัติเหตุ ภาพยนตร์เรื่องนี้ครับเข้าฉายในปี สองพันสิบหก ทำรายได้ไปสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดเจ็ด ล้านดอลลาร์ โดยทำรายได้ในประเทศสหรัฐอเมริกา ยี่สิบเอ็ดจุดสอง ล้านดอลลาร์ และในตลาดต่างประเทศทั่วโลก หนึ่งร้อยสี่จุดห้า ล้านดอลลาร์ จากงบประมาณการสร้าง สี่สิบ ล้านดอลลาร์ครับ อันดับที่ เก้า The Italian Job เรื่องราวการวางแผนปล้นทองคำที่มีมูลค่าสูงถึง สี่ ล้านปอนด์ในประเทศอิตาลีครับ โดยแก๊งมาเฟียอาชญากรรมชาวอังกฤษที่นำทีมโดยชาลี หัวขโมยจอมวางแผน และลูกทีมร่วมแก๊งอีกหลายคน หนึ่งในนั้นคือแฮนซัมร็อบที่รับบทโดยเจสัน สเตแธม นักซิ่งตีนผีของทีม ที่ช่วยให้ทีมนั้นหลบหนีจากการไล่ล่ามาแล้วหลายครั้ง ทว่าการปล้นครั้งนี้ พวกเขาต้องรับมือกับมาเฟียเจ้าถิ่นชาวอิตาเลียนที่ออกตามไล่ล่า และยังต้องรับมือกับเพื่อนร่วมทีมที่หักหลังอีกด้วย ภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในปี สองพันสาม ครับ ทำรายได้ไปสูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ล้านดอลลาร์ โดยทำรายได้ในประเทศสหรัฐอเมริกา หนึ่งร้อยหก ล้านดอลลาร์ และในต่างประเทศทั่วโลก เจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์ จากงบประมาณการสร้าง หกสิบ ล้านดอลลาร์ครับ
You were stupid enough to get yourself into this Mess! We're the only ones crazy enough to get you out of it!
อันดับที่ แปด The Expendables สาม The Expendables เป็นภาพยนตร์โคตรแอคชั่นที่มัดรวมเอาดาราแอคชั่นสตาร์หลายคนเข้าไว้ด้วยกัน โดยเป็นเรื่องราวทีมทหารรับจ้างที่ต้องออกทำภารกิจต่างๆ ซึ่งในภาคที่ สาม นี้เป็นภาคสุดท้ายของแฟรนไชส์หนังชุดนี้แล้วครับ กับเรื่องราวของตัวเอกอย่างบาร์นี่รอสที่ต้องวางมือกับทีมเก่าแล้วออกตามหาเด็กรุ่นใหม่ เพื่อที่จะออกทำภารกิจล้างแค้น โดยเจสัน สเตแธมครับ รับบทเป็นลีคริสต์มาสมือขวาคนสนิททีมเก่าของบราวนี่ที่ไม่เคยทอดทิ้งหัวหน้า ก็ได้กลับมาช่วยหัวหน้าของเขาล้างแค้นลงในที่สุดนั่นเองครับ โดยภาพยนตร์เรื่องนี้ครับเข้าฉายไปในปี สองพันสิบสี่ ทำรายได้สูงถึง สองร้อยสิบสี่จุดหก ล้านดอลลาร์ โดยทำรายได้ในประเทศสหรัฐอเมริกา สามสิบเก้าจุดสาม ล้านดอลลาร์ และในตลาดต่างประเทศทั่วโลก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าจุดสาม ล้านดอลลาร์ จากงบประมาณการสร้าง เก้าสิบ ล้านดอลลาร์ครับ
You really think you're ready for the field? Leave the action to me.
อันดับที่ เจ็ด Spy Spy เป็นภาพยนตร์ที่ต้องบอกเลยว่าเป็นการปฏิวัติวงการสายลับกันอีกครั้ง กับเรื่องราว spy สาวมาดใหม่ ที่มาพร้อมชั้นไขมันและรูปร่างสุดท้วมชนิดที่ว่าไม่มีจากหนังสายลับเรื่องไหนแน่นอน โดยเจสัน สเตแธมครับ รับบทเป็นริกฟอร์ด สายลับ ซี ไอ เอ ที่มีความเพี้ยนเพี้ยนอยู่ในตัว แต่เขาก็คอยช่วยเหลือสายลับสาวภาคสนามหน้าใหม่ ตัวเอกของเรื่องอย่างซูซานคูเปอร์อยู่เสมอนั่นเองครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายไปในปี สองพันสิบห้า ครับ ทำรายได้ไปสูงถึง สองร้อยสามสิบห้าจุดหก ล้านดอลลาร์ โดยทำรายได้ในประเทศสหรัฐอเมริกา หนึ่งร้อยสิบจุดแปด ล้านดอลลาร์ และตลาดต่างประเทศทั่วโลก หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดแปด ล้านดอลลาร์ จากงบประมาณการสร้าง หกสิบห้า ล้านดอลลาร์ครับ
Ten seconds, you won't believe what's gonna happen.
อันดับที่ หก The Expendables จุดเริ่มต้นของแก๊งทหารรับจ้าง ที่มีความรักพวกพ้อง มีความเป็นครอบครัวกันมากๆครับ นำโดยบาร์นี่รอส ที่รับบทโดยซิลเวสเตอร์ สตาโลน ที่เป็นหัวหน้ากลุ่ม พร้อมกับมือพลการคนอื่นๆอีกหลายคน โดยเจสัน สเตแธมครับ รับบทเป็นรีคริสต์มาส เจ้าหน้าที่ เอส ไอ เอส ผู้เชี่ยวชาญในการใช้ทุกสิ่งที่มีคม พวกเขาได้รับว่าจ้างงานจากชายลึกลับที่ไม่มีใครกล้ารับงานนี้ แต่ทีมนี้กลับทำในสิ่งตรงข้ามในปฏิบัติการเข้าไปแทรกแซงและจัดการเผด็จการในประเทศเล็กๆ ภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายไปในปี สองพันสิบ ครับ ทำรายได้ไปสูงถึง สองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดสี่ ล้านดอลลาร์ โดยทำรายได้ในประเทศสหรัฐอเมริกา หนึ่งร้อยสาม ล้านดอลลาร์ และในตลาดต่างประเทศทั่วโลก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ ล้านดอลลาร์ จากงบประมาณการสร้าง แปดสิบ ล้านดอลลาร์ครับ
I now pronounce you man and knife.
อันดับที่ ห้า The Expendables สอง หลังจากจบปฏิบัติการถล่มเผด็จการในภาคที่แล้ว ทีม The Expendables ที่นำโดยบาร์นี่ลอสก็มีภารกิจใหม่ที่ต้องออกปฏิบัติการครับ ทว่าพวกเขาก็ต้องรับกับผลกระทบที่ตามมา เมื่อลูกทีมคนใหม่ของเขาถูกฆ่าอย่างโหดเหี้ยม โดยศัตรูหน้าใหม่ทำให้ทีม The Expendables เลยต้องทำการล้างแค้นบุกเข้าไปรังของศัตรูพร้อมกับหยุดยั้งแผนการร้าย ภาคนี้ต้องบอกเลยครับว่าลีคริสต์มาสที่รับบทโดยเจสัน สเตแธมนั้นแสดงความเป็นมือมีดได้โหดเหี้ยมมากๆเลยทีเดียวครับ โดยภาพยนตร์เรื่องนี้นั้นเข้าฉายในปี สองพันสิบสอง ครับ ทำรายได้ไปสูงถึง สามร้อยสิบสี่จุดเก้า ล้านดอลลาร์ โดยทำรายได้ในประเทศสหรัฐอเมริกา แปดสิบห้า ล้านดอลลาร์ และต่างประเทศทั่วโลก สองร้อยยี่สิบเก้าจุดเก้า ล้านดอลลาร์ จากงบประมาณการสร้าง หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์ครับ อันดับที่ สี่ The Meg เรื่องราวของกลุ่มนักวิทยาศาสตร์ชาวจีน ที่ได้ลงไปสำรวจใต้ท้องทะเลลึก จนได้พบกับสิ่งมีชีวิตโบราณ ฉลามขนาดยักษ์ที่ซ่อนตัวอยู่ในเงามืดใต้ทะเลลึกมาอย่างยาวนาน เหล่านักวิทย์เกิดอุบัติเหตุต้องติดอยู่ใต้ทะเลลึกอย่างไร้ทางหนี ทำให้ทีมกู้ภัยต้องรีบส่งความช่วยเหลือเข้าไปอย่างเร่งด่วน โดยได้โจนาสเทเลอร์ครับ ผู้เชี่ยวชาญการดำน้ำทะเลลึก รับบทโดยเจสัน สเตแธม เข้าทำการกู้ภัยในครั้งนี้จนกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการเผชิญหน้ากับเจ้าสัตว์ยักษ์โบราณตัวนี้นั่นเองครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในปี สองพันสิบแปด ครับ ทำรายได้ไปสูงถึง ห้าร้อยสามสิบจุดสอง ล้านดอลลาร์ โดยทำรายได้ในประเทศสหรัฐอเมริกา หนึ่งร้อยสี่สิบห้าจุดสี่ ล้านดอลลาร์ และในต่างประเทศทั่วโลก สามร้อยแปดสิบสี่จุดแปด ล้านดอลลาร์ จากงบประมาณการสร้าง หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านดอลลาร์ครับ
Let's see if we can get in sync.
อันดับที่ สาม Fast and Furious Hobbs and Shaw ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์สปินออฟจากจักรวาลหนัง Fast and Furious ครับ เป็นการแตกเส้นเรื่องย่อยของตัวละครฮอปที่รับบทโดยเดเวนจอห์นสันและชอ รับบทโดยเจสัน สเตแธม สองคู่ปรับที่เกลียดขี้หน้ากันเข้าไส้ปะทะคารมกันอย่างดุเดือดอยู่เสมอ ทว่าเมื่อทั้งสองต้องมาทำภารกิจร่วมกัน ความมันจึงบังเกิดขึ้นครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในปี สองพันสิบเก้า ครับ ทำรายได้ไปสูงถึง เจ็ดร้อยห้าสิบเก้า ล้านดอลลาร์ โดยทำรายได้ในประเทศสหรัฐอเมริกา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามจุดเก้า ล้านดอลลาร์ และตลาดต่างประเทศทั่วโลก ห้าร้อยแปดสิบห้าจุดหนึ่ง ล้านดอลลาร์ จากงบประมาณการสร้าง สองร้อย ล้านดอลลาร์ครับ
How's the music? Good?
อันดับที่ สอง The Fast of the Furious ภาพยนตร์เรื่องนี้นับว่าเป็นภาคที่ แปด ของจักรวาลหนังรถซิ่ง Fast and Furious ครับ โดยในภาพนี้เป็นเรื่องราวร้าวฉานในครอบครัวนักซิ่ง เมื่อเสาหลักอย่างโดมินิกโทเรโตหักหลังครอบครัวของตัวเองอย่างไร้เหตุผล พร้อมกับการกลับมาอีกครั้งของหน่วยงานลับ เอ็น เอส เอ ของ มิสเตอร์ Nobody ที่ต้องการหยุดยั้งปัญหาที่จะส่งผลต่อความมั่นคงของชาติ เด็กขาชอครับ ที่รับบทโดยเจสัน สเตแธมที่ติดคุกไปเมื่อภาคที่แล้ว จึงถูกนำตัวออกมาร่วมทำภารกิจกับครอบครัวฟาสและเจ้าหน้าที่ลูกฮอปในการที่จะหยุดแผนการร้ายของบอสใหญ่ไซเฟอร์นั่นเองครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ เข้าฉายในปี สองพันสิบเจ็ด ทำรายได้ไปสูงถึง หนึ่งพันสองร้อยสามสิบหก ล้านดอลลาร์ โดยทำรายได้ในประเทศสหรัฐอเมริกา สองร้อยยี่สิบหก ล้านดอลลาร์ และต่างประเทศทั่วโลก หนึ่งพันสิบ ล้านดอลลาร์ จากงบประมาณการสร้าง สองร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์ครับ
Dominic Toretto, you don't know me. You're about to.
และในอันดับที่ หนึ่ง Fast and Furious เจ็ด เรื่องนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นจุดเริ่มต้นของเจสันเลยครับ ที่เขานั้นเข้ามามีบทบาทในแฟรนไชส์หนังชุด Fast and Furious เป็นการเปิดตัวมาในมาดของตัวร้ายหลักของเรื่อง ในนามเด็กขาชอ หัวหน้าหน่วยรบใต้ดิน อดีตทหารหน่วยรบพิเศษของอังกฤษ เขามาเพื่อไล่ล่าครอบครัวฟาสในการล้างแค้นให้กับน้องชายอย่างโอเว่นชอ ตัวร้ายของภาคที่แล้ว การมาของเจสัน สเตแคมในภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ ต้องบอกเลยว่าคิวบูการต่อสู้ของเขาในฝั่งตัวร้ายกับโดมินิกโทเรโตตัวเอกของเรื่อง เป็นอะไรที่ดิบและเรียวมากเลยทีเดียวครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในปี สองพันสิบห้า ทำรายได้ไปสูงถึง หนึ่งพันห้าร้อยสิบห้าจุดสอง ล้านดอลลาร์ โดยทำรายได้ในประเทศสหรัฐอเมริกา สามร้อยห้าสิบสาม ล้านดอลลาร์ และในต่างประเทศทั่วโลก หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสองจุดสอง ล้านดอลลาร์ จากงบประมาณการสร้าง หนึ่งร้อยเก้าสิบ ล้านดอลลาร์ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับทั้ง สิบ ภาพยนตร์ที่เจสัน สเตแธมฝากฝีไม้ลายมือเอาไว้ จนสามารถสร้างรายได้ถล่มทลาย แม้จะประสบความสำเร็จจากหนังหลายเรื่องมามากมายครับ เจสัน สเตแธมในวัย ห้าสิบสี่ ปี ก็ยังคงเดินหน้าทำหน้าที่ซูเปอร์สตาร์ของฮอลลีวูดต่อไป ซึ่งอีกไม่นานนี้เราจะได้เห็นผลงานการแสดงของเขาอีกครั้ง ในภาพยนตร์เรื่อง Wrath of Man คนคลั่งแค้น ปล้นฝ่านรก ผลงานอาชญากรรมระทึกขวัญยิ่งระห่ำของเจสัน สเตแคมเรื่องล่าสุดครับ เขารับบทเป็นแพทริกฮิลหรือภายหลังรู้จักกันในนามว่าเอช ชายผู้มีทักษะที่น่ากลัว เป็นนักแม่นปืน เก่งกาจในการต่อสู้ กล้าหาญไร้ความปราณี เป็นตัวอันตรายขั้นสุด อีกทั้งยังมาพร้อมกับความแค้น ที่รอวันสะสางให้ถึงนรก ภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ มีกำหนดฉายในเดือนกรกฎาคม ในโรงภาพยนตร์เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์อีกไม่นานนี้แล้วครับก่อนจากกันไป ถามเพื่อนๆกันหน่อยครับว่าชอบบทบาทไหนของชายคนนี้กันบ้าง คอมเมนต์บอกพวกเราเอาไว้ได้เลยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน Major Group เพื่อที่คุณจะไม่พลาดคอนเทนต์สุดหลากหลายสำหรับ Major Top Charts และผมจุนไมในคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ